เลอภิเสเกสัพพพุท นางอาคาปัตโต ปโมทติสุนัข ตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโห จะสุเยตังพระมจาริสุปทัง นังกายกรรมังวาจากรรมัง ปาทินังปะทักขินังมโน กัมมังปะนิทิเต ปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะลพันตาเต ปาทักขิเน
ไฟไหม้เลย
ดึงหล่นใส่พระ
ครับ
เอาดึงใส่พระ
ข้างบนเหลืออยู่ครับ เดี๋ยวเหลือเอาเลยพี่
ครับผม ก็ลงสายสิญจน์นั่นแหละ ไอ้สองสามอันก็ได้ คนละสองสามอัน
เปล่า เปล่าแล้ว ก็ไปหลบก่อนลูก
มหาราชา สาธุดี มหาราชินี